ว้า หวังหวังลมหวังลมแหมเสิร์ฟมายังหวังลมทางนี้เขาก็ตีหวังลม
วันนั้น ลากไปวัดท่าพระ ครั้งแรกไกล เจ็ดสิบไปกลับ ก็พอได้อยู่กลับมาร้อนใน
แซลมอนดากอนนะ ขอโทษที
สามสิบ ไม่เกิน
มัน เน่าได้หรอกครับ
สามสองสามสามไม่เกิน
ตีมั่งไม่ตี
เพราะเรา ไม่ใส่ที่ไม่ไหว
ขยะกับขยะ ตามเป็นไหม
เดี๋ยวก็รู้จอแดงหรือจอดำ
ร้อนมากนะพี่สุ ร้อนแบบ ที่ร้านที่ไม่เข้าร้านไม่เปิดแอร์ ไม่ได้อะ
ไม่ได้ดูเลยฮะขอโทษทีนะสมัดสมัด หันมา
อะไรก็แล้วแต่ตอนอะไรเงี้ยนะ
ก็ลองดูเถอะนี่อะไรพอไหม อะไรพอไม่เล่าเห็นไหม
บานเลื่อนอ่ะ
เพราะว่าเราต้อง
ห้าแล้ว
คิดเนี่ยมันติดมา
เอา
มีลุงพงคนหนึ่งอ่ะ
เอา จะปัดคอทิ้งหน่อย ปัดคอทิ้งผิดเลย นี่ไง นี่ไง เฮ้ยเอาเลย โทษทีหกแล้ว ตัดล่าง ทุบเลย อีก ไปจุกปลาขายหน้าบางใหญ่ไป ไหนวะ เอา ลูดทำไมอีกแน่
อย่าอย่าต้องให้มันหายดีจริงมันใจว่ามันชัวร์
เอา เออขอโทษที ลืมคอลเลคชั่น
มันเล็กตัวนิด
คอลเลคชั่น แปดแล้วแปดหก
หมากระเป๋าหมาทีครับ ตัวขนาดนี้ตัวเล็กๆ
มาแล้วเอา
หกขีด น้ำหนักหกขีดเอง ห้าเดือน
พร้อม
ตัวเมียตัวเมีย
เอา สิบเก้าไม่กลัวเหรอฮะ ให้โอกาส
ปลอดภัย
มาเลย
ต้องไปโฟกัสอะไร
ชามัว ชามัว
แข็งแรง
ไม่อ้าง
พอแล้ว
เขาตีที่มือ เขาตีที่มือจะมาอ้างอะไร เอา เอา ยังเอาเลยเอาฝังเลย เออดีดีมาก มาสิบแล้วสิบแปด ไม่มีอ่ะ ไหนวะ ว้าโดนเห็นไหมน้ำใจอย่ามาจะมาจะมาฟอร์มเหนือเมฆ
ว่าแม่ลงแม่
เฮ้ยหนึ่งละ
ลูกมันไม่ออกอยู่แล้ว
ตายห่าเลย
ความดันขึ้นขนาดนี้อันตรายนะ
เก้าหนึ่ง
ต้องพลหวาน ไหนวะ นี่ไง
โอ้ยตายตายตาย
อ้าง อ้าง ไม่อ้าง อ้าง นี่ไง
โอ้ยโทษโทษ
เออดูใกล้เคียงหน่อยเออ ทุบเลย อะไรเนี่ย
นำแล้วนะ
ทุบอย่างนี้เลย
เอาแบบหวานๆนะนำแล้วนะ
เอาหวานๆก็มาที่สองเรื่องนี้จะกลัวเหรอ นี่เหรอ อะไรวะ
สามหนึ่ง
ขอแบบหวาน
มา
ไอ้ดีๆหน่อยเขาถ่าย
ไม่เห็น ไม่อ้าง เอา เอออีกนี่เลย เอาเอาเออลงไป เหียตายเถอะเออมาจะมีอะไร มาสองสองสามสองสาม มันมือกระชัน มือกระชันเอาเอออีกเอาโถ่ ที่สอง มาดิ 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 ไม่ ห้าเลยเหรอ ทุบเลยทุบ